สวัสดีค่ะ สวัสดีเอฟซีนะคะ ค่ะ ที่กำลังติดตามอยู่ทางช่องของเฮานะคะ ค่ะ มื้อนี้เป็นวันที่ 26 เมษายนนะคะ ค่ะ ก็มีผู้โชคดีนะคะ คือคุณดลชัย ศรีนาเมือง กับนางสวัย ศรีนาเมืองเนาะค่ะ ที่จำได้บ่ค่ะ ที่ปู่เพิ่นทักแม่นบ่
ครับ เอฟซีโคราชครับ
เอฟซีจากโคราชนะคะเพิ่นปู่ทักว่าอยู่ท้ายรถติ
ครับผม
คือว่า
ครับ จั่งใด ครับ อยู่ท้ายรถเพิ่น
อยู่ท้ายรถ เลขท้ายรถตัวใดก่อน
9
117
917 เนาะค่ะ
9117 ครับ
เออ 9117
ครับผม
เพิ่นว่าอยู่ท้ายรถเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้เต็มๆ ค่ะ เพิ่นก็มาร่วมถวายเฮ็ดต้นผ้าป่าเนาะค่ะ ร่วมซื้อที่ดินที่ดอนทางวัดวาอารามนำเนาะค่ะ ก็พร้อมกับให้ทิปเนาะค่ะ ของแม่ครู 500 ยิ้ม 200 นะคะ ทีมงานเฮาก็มียิ้ม แตงโม ขาเฮียน เอกวัน แล้วก็นัชชา การยาว นาคน้อยนะคะ ค่ะ ของน้องไอมีบ่นี่
น้องไอก็มีครับ น้องไอก็มีครับ บ่ได้จด
เออ แสดงว่าน้องไอคือแต่ว่า
ให้ทุกคนเลยค่ะ ให้ทุกคน
บ่ เพิ่นเขียนเอกสองเทื่อ
โอ้
เอกสองเทื่อ
ให้หลายเที่ยเลย
อันนี้ขาเฮียนกับนาคน้อย
เอกได้สองเด้งได้เอก
ได้สองเด้งเลย
อันนี้ขายาว
เอกวันเอกว่าซั่น ยิ้มเด้อผู้เขียน
อยากให้ข่อยก็ได้
เอาไอ
โอ้ แสดงว่าคิดฮอดเสี่ยเอก
เอกกับวันเนาะนี่เนาะ แล้วก็ยิ้ม อันนี้ให้ยิ้ม บัดนี้แล้วก็นัชชาบ่
ขอบคุณครับ
นี่ว่าลืมเขียนชื่อเจ้าของ
อันนั้นจะถวายก่อนมัน เอาบัดนี้ก็รอติดตามฟังเนาะค่ะ หาปู่เพิ่นให้อีกมื้อนี้เนาะ
ครับ
บ่แน่
ให้น้องผสม น้องสิเดี๋ยวไปที่นี่
สาธุ สาธุ สาธุ
เขาบอกนั่น
รับปัจจุบันใจลูกหลานมาถวาย
เออ ว่าจังใดคือนะ ขาเครื่อง นิมนต์ปู่ตาปู่คือพระขาวปู่พุ่มปู่บุญคุมเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าช่องสักการะบูชาเทพไทยเทวาทุกพระองค์ เขาก็โป่งแห้งแต่ว่าพอว่าจัง ตกใจหมดเลย เออ วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่ 26 ใช่ไหมลูก
ครับปู่
เออ ได้ยินข่าวอยู่ ว่าจังไดบักหล่ามาหาพ่อแบบ
ครับ
เออ เออ มาลูกมาไปคือเขามาราชคือดึงมาเถอะว่าคักบ่ว่า คือว่านายดวงชัย ศรีนาเมืองกับนางถวาย ศรีนาเมืองแล้วเนาะ
ครับ
เออ ให้คือให้ตับคืองานคือเขียนผิดเขียนถือพอถ่าโดนหลายว่า เขียนคือกับผิดเรื่อง
ครับปู่
ยิ้มเป็นคนเขียนจ้ะปู่
เออ เป็นน้ำเรื่อง เรื่อง
ครับ
ต้องถูกหักค่าตัว
ครับปู่
เออ เรื่องใช่บ่ได้ก็เรื่อง
ครับ
เออเนาะ
จ้ะปู่
ถ้าเป็นแค่เรื่องแค่นั้นคือทุกทุกทุกอีหรือเรื่อง เรื่องอะไร คือได้หมดตัว พ่อเขาบอกเขียนให้มันคือเขียนให้มันคือเขียนคือ
เขียนจังไดเขียน
เขียนคือข้างคือเขียนบ่คือ
ครับปู่
ไปจังไดก็ลืมกันบอกเขียนเจ็ดเก้าไปเขียน70บ่ลืม
79ไปเขียน70
โอ้ยจะมาอีหยังเราลืมเขียนตามพูดตามคือลืมทำแล้วทำอีกก็ลืมมา เออก็โกงไหนอือพ่ออวยพ่อของว่าจังเออว่ามันโกงได้ว่าความจริงได้ลืม
ครับปู่
เออ ขอให้นายดมชัยซื้องามเมืองพร้อมกับนางถวายซื้องามเมืองพร้อมกับครอบครัวนะลูกเนาะขอให้มือโฉกมือราบมือโฉกมือไม้อายุวันนะถูกข่าวพระหึงหึงแล้วก็รวยๆว่าคือเขามาคือตรงงามหัวคือมาให้คือเงาเงาก็คือแล้วถูกแล้วงาม
ครับ
เอาก็คือมาอีกวันเนี่ยข้างพ่อให้ข้างมาว่า
มามาตลอด
มาเจอแค่กล่องเงาแล้วลูกเออ
ครับ
เขาเถื่อกล่องเงามาถวายพอนะ
ครับ
เออให้มาอีกให้มาอีกเพราะว่าจะได้ทำต้นพระผัก97ต้น
ครับ
97ต้นเข้าใจว่าเริ่ม
ครับปู่
เออเขาจะเปลี่ยนแปลงมือนี่ล่ะแต่เก้ากับเก้าคือมือนี่เปลี่ยนแปลงเป็น97เริ่ม
97
เออเป็น97ต้นแล้วลูกเออ
ครับปู่
เอาให้มันได้ถามว่าจะมือโขกมือดักมือมากกะคือว่ามันแมงไปพอโนบ่ทั้งเมืองคือบ่แมงลูกบ่ทั้งเมือง
97
97ก็คือเมืองนะลูกนะ
เก้า
ขั้นจะคือกับทางให้ไปเอา97เข้าใจไหมลูกมันจะคือได้คือได้ทางคุกน้ำบ่พอขาร่าเออทางบุญทางกุศลต่างๆขั้นนั้นก็พลิกคือรู้หันแล้วหาพ่อบ่เว้าก็ได้บ่พากันหูจักอื้อหยังเนาะเออลูกกับฝันได้คือกันอ่ะก็ลองเขียนดูเนาะไม่หยังหัวหยัง
คนใด
ลูกกับฝันได้เรื่องพอว่าค่ะลูกฝันมันเหมือนบอกว่าค่ะก็แล้วแต่บุญใครมาเนาะเออแต่บุญใครมันแข่งกันว่ามือได้แต่คือกันแน่พ่อให้แล้วเก่าคือคือผู้แล้วมือปัญญาก็เอาได้ละคือเออ
97 917บ่ปู่
97คือเกิดตรง97เกิดตรงเข้าใจนะ97ตรงเท่านั้นปู่ตาปู่คือปะขาวเออ คือกำหนดก็เก่งมากปู่คือปะขาวบอกว่า97ตรงนั้นนะมันจะคือเป็นสิริมงคลว่าข้างใช้เดือนหน้านี่แหละว่าข้างระยะนี่แหละว่าชื่อหนึ่งคือของนี่แหละว่าข้างเพิ่นว่าได้
ความฝันของเก้เพิ่นนี่แม่นบ่ล่ะ
ความฝันของเก๋ไหนคือว่าเก๋ว่ะคือว่า
ชื่อว่าไงครับ
เออความฝันของอีนางถวายว่าแมงว่าแมงเราเรื่อง
แม่นอยู่บ่ปู่
แมงความฝันนะหมายถึง มันว่าแมงความจริงนะหมายถึง
แม่นความจริง
มันเป็นความฝันหมายถึง
ครับ
แมงอยู่ในความฝันคือเรื่องความฝันนั่นแหละ
ครับ
ฝันก็คือฝันเนาะคือเนาะ
ครับปู่
ความจริงก็คือความจริงเป็นสิ่งที่ไม่ตายเข้าใจก็คือพ่อก็จะให้โชคให้ลาภไปเหมือนเดิมถามว่านางถวายจะมีโชคใหญ่ด้วยนะลูกนะ คือได้โชคไงคือได้กลับมาหาพ่อป้าคือเขามาได้หอบเงินหอบข้ามมาขักมาไงแต่ เออได้รู้แบบเออด้วยใจอันเปิดกุศลมาลูกเนาะ
ซื้อไว้ก็บ่ถือจะเรียบเนาะ
นอนกับคือกับขางนี่แหละ ขั้นใดผู้ขากับเบื้องกินเบื้องไข่เบื้องข้างเด้อพอเด้อว่าค่ะว่าเป็นหยังแล้วเด้อขอให้หูจักคือ ให้รู้จักคือให้รู้สติปัญญานะลูกนะ เออถามว่าจะได้หรือไม่พอได้นายคนนี้ถามว่าจะมีโชคมือหรือทำไมจะไม่มือ คือได้โชคได้ราบน้องกันนั่นแหละ ตั้งแต่ทำมาหากินแล้วลูกเด้อ จะไปเรียนหลายนะลูกว่า
รถแก
ถ้างั้นก็ว่าให้คือหลายๆว่าค่ะได้เดินหลายเดินแค่17 บาท เข้าใจปะ
รถแกมากกว่า17หรอปู่
ให้เดิน17 บาทขั้นเดินเกินหนึ่งบ้างบ่ได้ เดิน17 บาทพ่อหอมปากหอมคอนะ ให้คือเกินนี่บ่ได้แล้วลูก ให้คือแค่17แล้วลูกเด้อ เพราะว่าต้นบักขามกับ97ต้น97ต้นนะลูกนะจำไว้ให้ดี97 9 7 9 7ทำไมว่า ยากเนาะ
ยกมือก็เลยปูนเรายากกัน
พ่อคือคันงกนักแหวนน่ะ มันหนักแหวน
แม่นวงเดียวนะ
ครับปู่
หนักอึ้ม
ครับ
น้ำหนัก89 กิโลนะ ว่าแหวนพอน้ำหนัก89
แม่จ้ะรุ่น789ปู่
เออน้ำหนัก89มันก็คือ
ครับปู่
แต่ว่ายืมว่าหนักก็หนักโอ้คำว่าไหวออกมาทำคือเด้อ ยืมนั้นแปลงอยู่เด้อ ว่าคันยืมว่า
ครับปู่
เนี่ยเนาะยืมเนาะ
ครับ
ไม่เป็นไร พ่อจะให้โชคลาภอื้อนั่งหลักก็บอกเรา ตั้งแต่มาหาพ่อเนาะเลยคือตรงผาป่ามาอีกแล้วเด้อ เออได้อยู่หรอกอันนี้นางสาวปือพรพิมพ์วาปือกับแม่หนูแดงพิมพ์วาปือร่วมถวายดอกไม้กับพานดอกไม้ปัจจุปัจจัยด้วยค่าดอกไม้ใช่หรอลูกขอค่าดอกไม้ว่าครับนะ
ลูก
ผู้ได้มาเฮ็ดงามกระดอกกระเดือกกระยืมป้าคือเขาคือพ่อเดียวคุณเพื่อนมาก
ปู่ยังไปทางไหน
เบิ่งผ่านสองอันนี้ปู่
เออกระจามคือเอาอัน
เดี๋ยวนี้คือเฮียนไหม
คือ
ปู่ที่ของเขา
อันนี้เลยปูถึงแล้ว
อันนี้เอาคือมือละอันนี้มันหนักว่าเอาไปดอกงามรู้ดอก
จ้า
อ้าวให้อื้อนั่งหลังมือโขกมือหลังมือโขกมือไม้อายุวันนะถูกข่าวพระหึงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะเอาจัดสมังงามดอกไม้ก็งามลูกดอกเอาเบิ่งดอกไม้เด้อ
ครับปู่
นี่แหละงามเปิดแค่เปิด
โอ้ย
งามมันอีหยัง
บ่เสียเอก
งามเปิดแค่เปิดเท้าเปิดเปล่าเปิดแว่มาเปิดกระถือมันข้างถ้าพ่อปกแค่หัวมันเร็วมันคู่กันครับหายมันเร็วมันคู่หายมันตายหายมันป่วยเอามามัวไปไหนใช่ไหม
ครับปู่
เปิดผู้ขี่หายก็หายเรื่องก็เลยจะหัวมันอยู่เอาแต่หัวคนคือไงล่ะว่ามืออย่างล่ะดอกไม้สวยคู่กับคนสวยคู่กับคนหล่อ
จ้า
คนผู้ให้คู่กับแบบใหม่แม่อือเรื่อง
ครับปู่
งามคักอือเนาะนี่แหละดอกไม้ว่าจะชื่นชมเนาะ
ครับ
ให้อือนางปืนก็พอกับอือนางงูแดงมือโคกมือราบมือโคกมือไม้อายุวันนั้นถูกขับพระแล้วก็รวยนะลูกนะงามเป็นงามเลยงามเลยเปิดกระขาอ่อนเบิ่ม
ครับปู่
เปิดกระขาอ่อนกันยังวะ
เป็นได้โชคขึ้นนะปู่
ว่าบ่ได้โคกกันได้พอหายไปแล้วทึกเก๊ทึกเก๊กันยังบอกลูก
17
เรายังเว้าเรื่องเดิมว่าอย่างนี้เหมือนเดิมคือพ่อคือจะไปกอบกอบกองปล่อยว่าถึงกันแบบเข้าใจว่าเรื่องพอมันคบจะออกคบจะออกตัวไหนเรื่อง
ออก71จ้ะปู่
ทึกเก๊มาออกไปล่ะ
บ่ปู่
นั่นน่ะไม่รู้เรื่องเด็กๆพวกนี้
หมดแล้วจ้ะปู
หมดแล้วว่ะ
ครับปู่
ไม่เป็นไรเนาะลูกร้านใดมาถึงมาทางห่วมบุญห่วมข้างแล้วลูกคือว่าเป็นบุญไงให้มาเกิดจากจิตให้มาเกิดจากใจการทำบุญอะไรก็ช่างถ้าเราไม่มีจิตมีใจอยากจะสร้างมันก็เป็นทุกข์เฮาจะสร้างดีกว่าในเมื่อเราทานไปแล้วเราให้ไปแล้วมันสบายใจเราก็ทำไปเนาะเนาะเฮาเคยไปเฮาก็ได้บุญได้กุศลผู้บ่เฮ็ดมันก็บ่ได้บุญหรอก
จ้ะ
มันก็แล้วแต่คนนั่นแหละแม่นบ่
จ้า
ผู้ใดเฮ็ดกับผู้นั้นน่ะแหละแล้วไปงานกันได้ดื้อจะไปกินนั้นแข่งใจกันเข้าใจไหมลูก
จ้า
มันจะทำให้เราเกิดทุกข์เฉยๆเพราะฉะนั้นลูกหลานต้องรู้จักแยกแยะผิดชอบชั่วดีอันใดบ่ดับบ่ดีบ่ถือบ่ต้องบ่คองบ่รำกัดจังคือพิจารณาเบิ่งนะลูกเนาะอ่ะหมดแล้วเนาะเอาแค่นี้เนาะบอกหลานจะเรื่องไปเติมน้ำมันจะเรื่องงามเมื่อบ้าน
ครับ
ให้ไปเติมวันนี้อือนางกองกอดกำลังจะจอบอยู่ขณะนี้กองกอดกำลังจะจอบอยู่พ่ออยู่ว่าจะให้รถคันนี้ไปเติมน้ำมันเท่าไหร่ให้บักรากับอึ้งร่างราปัดเข้ามาจากโคราชบอกโคราชโคราชกันเอง บ่ต้องเกรงใจคนขี่รถ ขับแข่งไปเลยลูกเด้อ เออ เอาก็คือ ขับแข่งเลย งานนี่ พ่อเปิดให้โล่ง วิ่งรถไปเลย แข่ง แข่งไปทางหน้าเลย จะแข่งไปทางหลังเลย แข่งรถไปน่ะ แข่งไปเลยยืม
ครับปู่
งานนี่แข่งไปเลย รถคันนี้พ่อให้แข่งหน้า
แซงหน้า
แข่งไปทางหน้าเลย จะไปหาแข่งทางข้างเขาเด้อ แข่งทางหน้า ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปเลย เข้าใจไหมลูก เอารถแข่งหน้าเด้อ แล่นจักเท่าไหร่ ฮู้จักบ่ยืม
แล่นเท่าไหร่ครับปู่
แล่นก็ 17 17 17 คือเก่า อย่าไปแล่นเร็วแล้วลูก แล้วมาอันตราย ให้แล่น 17 เข้าใจบ่ลูก
แล่น 17
วิ่งแค่ 17 ก็พอแล้วเนาะ
เติมน้ำมันก็ 17
เติมน้ำมันก็เติมให้แล้วไง เข้าใจ โอเคเนาะ เอาแค่นี้แหละ แล้ววิ่งแฮง วิ่งค่อยไปค่อยมา 17 มันจังปลอดภัย คัน 19 ก็ปลอดภัย แต่ว่าคันไหนก็คือ เด็กมอเร ตายชื่องานตายหมด เนาะ ตายแค่นั้นเนาะ แม่นบ่ลูกอ่ะ
จ้า
อ้าว ให้ลูกหลานมือโขกมือดับมือโขกมือไม้ อายุวรรณะสุขะพละหึงหึงแล้วก็รวยๆ นะ อ้าว เจริญเจริญนะลูกนะ
สาธุ สาธุ